อร่อยมากอ่ะปากนะ ปูนปูน ถ้ากินน้ำสุดคลาสสิก เกมพร้อมแล้ว คนก็พร้อมแล้วมาด้วยก็จะทำยังไงก็ไปดูกันเลย โกโก้
สวัสดีค่ะ โอไฮโอโกไซมัส ตอนนี้เวลาตี 4กว่าๆนะคะเกนเน่ตื่นแล้ว ปกติไม่ตื่นเร็วขนาดนี้ค่ะ คือปกติตื่นสายมาก แต่ว่าเมื่อวานง่วงมากก็เลยหลับ ไม่ได้ล้างหน้าเลย ก็วันนี้ก็เลยตื่นเร็ว แต่ก็เป็นฤกษ์งามยามดีที่เราจะได้มาทำ Vlog One Day with เกนเน่ มาดูกันว่า 1 วันเกนเน่จะทำอะไรบ้าง ก็เป็นยังไงก็ไปดูกันเลยค่ะ
อย่างแรกที่ทำก็คือต้องพับผ้าห่มก่อนนะคะ แล้วก็เอามันขึ้นไปเก็บไว้ตรงนี้ เพราะว่าถ้าผ้าห่มอยู่บนเตียงแมวจะฉี่บนเตียง แมวจะฉี่บนผ้าห่มแล้วมันจะเลอะเตียง นี่เกดมี แมว นอนอยู่ข้างๆด้วย <laughs> แล้วก็มีตุ๊กตาเต็มเลย เย่ กวาดห้องสักนิดสักหน่อยนะคะ เป็นพิธี ปกติถ้าเลอะมากๆก็จะใช้เครื่องดูดฝุ่น แต่ถ้าขี้เกียจก็จะใช้ไม้กวาดอย่างนี้ แล้วก็จะใช้เครื่องดูดอย่างนี้มาดูด เลิศปะ เพราะว่าปกติใช้ไม้กวาดเราใช้ที่โกยใช่ปะ มันก็จะแบบโกยไม่เข้าสักที ใช้อันนี้คือจบมาก ไปทำตามกันได้ ตัวเล็กๆไว้ดูดฝุ่น จึง นี่แล้วก็เก็บขนแมวจะใช้สติกเกอร์ที่ หวีแมวนี่แหละ เราก็จะรูดอย่างนี้ เป็นไง ได้ไปกี่คลิกแล้วคะ ท่านผู้ชม นี่ จะตรงในพวกนี้ก็คือได้หมดเลย จึง ให้ ล้างจานแมวต่อนะคะ ดูนะ ปริ้ง สะอาดแล้วป่ะ สุดยอด ให้เปียกนะคะ ปกติก็จะมีให้เม็ด อยู่ตรงนั้น แต่ก็จะมีเปียกวันละครั้ง แนะนำน้องแมวนะคะ เผื่อใครยังไม่รู้จัก ไอ้นี่ชื่อทิโม ทิโมหยอ ไม่หันด้วย ตัวนี้ชื่อยูมิ ขอดูหน้าหน่อย ไอ้ ดูหน้าหน่อย ไอ้ ยูมิ ยูมินะคะ ไม่ยอมให้ไม่มองหน้า แล้วก็นี่ก็คินเด็ดนะคะ คินเด็ด อะโอ อะ นั่นแหละ กินข้าวกันอยู่ มี3ตัวนะคะ พันเมนคูนหมดเลย ถ้ากินน้ำสุดคลาสสิก ดื่มเยี่ยง ปุถุชน หยดหมดหยดหมดแล้ว ก็เดี๋ยวจะมาเปลี่ยนน้ำปูด่างกันสักหน่อย นี่น้องเริ่มขุ่นแล้ว เสร็จแล้ว ไปวาง แล้วก็เดี๋ยวจะไปอาบน้ำและ หิวข้าวด้วย เดี๋ยวจะรดน้ำต้นกุหลาบด้วย ตอนแรกน้องโอเคแล้ว แต่ว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งน้องหายไปเลย น้องเกือบตุยไปแล้ว แต่ว่าน้องก็รอดออกมาได้ ถือว่า เก่งมาก รดน้ำ โตไวๆ โตไวๆบีม อาบน้ำแล้ว กินข้าว รอดข้างบน และนี่ก็คือมื้อเช้าของวันนี้ค่ะ กะเพราหมูกรอบไข่ดาว เจาะ นี่นะคะ หนึ่งคำครบหมูไข่ข้าวใบกะเพรา อาปากนะ ปูนปูน หมดแล้ว ฮิฮิ กินข้าวเสร็จแล้วก็จะกินวิตามินซี เป็นแบบเม็ดเคี้ยวอร่อย เสร็จแล้วก็จะกินอันนี้นะคะ เป็นวิตามินผิว กิน2ตัว ของหวานของวันนี้เป็นนี่ น้ำองุ่นไชมัสแคทค่ะ ไซมัสคัท ไซมัสคัทเกต เรียกว่าไชมัสแคท คือแบบเรียกเอง คิดว่าเรียกอย่างนี้ แล้วก็เลยเรียกอย่างนี้มาโดยตลอด แต่ก็เห็นคนอื่นเขาเรียกว่าไซมัสคัทใช่ไหม ก็เลยได้รู้ว่าตัวเองเรียกผิด <laughs> จริง ตื่น นี่เดี๋ยวเราจะมารีวิวนุ่มชีส นุ่มชีสคือที่สุดของอันนี้แล้ว คือแบบว่าจริงๆเขาเทให้หมด แต่ว่าเราเลือกที่จะเก็บมันไว้เพราะมันอร่อยมากทุกคน คือมันแบบ มันอร่อยมากนะ อร่อยมาก มันนัวๆอ่ะ เปรี้ยวๆอ่ะ เปรี้ยวๆนัวๆ แล้วก็หวานๆด้วย มันละมุน แล้วก็มันหอมครีมชีส รวมๆก็คืออร่อยมาก กินเปล่าๆแล้วนะ แฮปปี้ เดี๋ยวเราก็จะไปเล่นเกมแหละ เพราะว่าว่าง จะไปเล่นเกมอะไร ให้ทาย ดูจากชื่อแมวของเราที่ชื่อ ยูมิ อิโม คินเดะ ให้ทายว่าเราจะเล่นเกมอะไร เฉลย ROV ผิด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  ล้อเล่น ไปเล่น LOL กันดีกว่า โกโก้ เกมพร้อมแล้ว คนก็พร้อมแล้ว แมวก็พร้อมแล้ว <laughs> ขนมก็พร้อมแล้ว ไปเล่นกัน ดีดีของว่าง อันนี้ก็คือสกอร์ที่ แมวบัง นั่นก็คือสกอร์ที่สีแดงจะเยอะหน่อย แต่ก็ได้อยู่ ได้อยู่เนาะ ได้อยู่แหละ ตอนนี้ก็อยู่ในห้องครัวนะคะ ก็เกดลงมาทำหมูหมักสมุนไพร เป็นเมนูที่เกดชอบกินมากแบบอร่อยแบบกินบ่อยมาก ก็ทำง่ายมากด้วย ก็จะทำยังไงก็ไปดูกันเลย โกโก้ นี่ผักหลักๆที่เราใช้ก็จะมี2อย่างก็คือใบสะระแหน่กับผักแพรวนะคะ ก็ไปล้าง นี่นะคะก็จะมีผักแพรวแล้วก็ใบสะระแหน่ต้นหอมผักชีซอย แล้วก็มีพริกขี้หนูกับพริก จินดา <laughs> เผ็ดคอแล้วก็มีกระเทียม นี่ กระเทียมเยอะๆชอบกระเทียม แล้วก็น้องหมูของเรา แล้วก็คลุกเคล้ากันด้วยมือคู่นี้ไป นี่นะคะ เราก็จะได้หน้าตาแบบนี้เยอะมาก เราจะแบ่งสักประมาณครึ่งหนึ่งเก็บไว้ในช่องฟรีซ แล้วก็อีกครึ่งหนึ่งก็เก็บไว้ทำเนาะ <laughs> ว้าว เราก็จะใช้สเปรย์น้ำมันเพื่อความคลีน จริงๆถ้าทำอันนี้ก็ ทอดเลยก็ได้ แต่วันนี้เราคลีน นี่เสร็จแล้ว น่ากินไหมคะ มีพัสดุมาส่งเมื่อกี้ เดี๋ยวมาเจาะแกะดูดีกว่าสั่งอะไรมาจำไม่ได้เลย มีมาส่ง3กล่อง กล่องแรกเป็นอันนี้ ที่บำรุงผม กล่องที่2เป็นนี่ เสียงข้างหลังดังมาก กล่องที่2เป็นอันนี้ เป็นน้ำยาหยอดตา เป็นน้ำตาเทียมเพราะว่าตาแห้ง แล้วก็อันนี้เป็นของขวัญที่จะเอาไว้ให้พวกพี่ๆทีมงาน เป็นของขวัญปีใหม่ จงไม่ปวดหลัง รู้สึกว่าเป็นอะไรที่แบบว่าเป็นคำที่น่ารัก แล้วก็จะได้แบบให้พี่ๆเขาได้ดมเรียกพลัง จะได้แบบมีพลังทำงานกันมากขึ้น หมดแล้ว ทำตั้งแต่ บ่ายโมงกว่า เสร็จ4โมงกว่า หิวมาก ยุงกัด ใหญ่มากค่ะก็กลับมาอยู่ที่ห้องแล้วนะคะ ก็กินข้าวเรียบร้อยอิ่มแล้วหนังท้องตึงหนังตาหย่อนมากตอนนี้ แต่ว่าก็จะมาเล่าอะไรให้ฟังก็คือที่เกดอะเลือกทำแบบว่าอยู่ที่บ้านใช่ไหมเพราะว่าเกดอะเป็นคนที่แบบ ติดบ้านมากเป็นคนที่ไม่ค่อยไปไหนสักเท่าไหร่นะคะแต่ว่าช่วงนี้เกดก็เปลี่ยนไปนิดหน่อยคือแบบว่าเกดก็แบบเวลาก่อนจะไปซ้อมอะไรเงี้ยเกดก็จะออกจากบ้านเร็วขึ้นเพื่อที่จะได้ไปแบบเจอเพื่อนๆหรือว่าแบบบางทีก็อยากจะไปแบบอุ๊ยแบบไปหาอะไรกินกันไหมอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าชอบจุดๆนี้มากเลยเพราะว่าแบบที่เป็นแบบนี้เพราะว่าเพื่อนๆทุกคนแบบน่ารักมากๆสองหัวใจแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่จะมาบอกก็คือเรื่องทำไมถึงชื่อเกตเน่ก็รู้สึกมีคนสงสัยเยอะเหมือนกันก็จะมาบอกว่ามันมาจากชื่อ Facebook ตั้งแต่แบบสมัยเกตอยู่ ประถมมัธยมสักอย่างที่แบบว่าเวลาตั้งชื่อ Facebook มันจะต้องมีชื่อแล้วก็นามสกุลใช่ไหมไอเราก็ใส่ชื่อว่า Grace แต่ว่านามสกุล จะให้เราใส่นามสกุลเรามันก็อาจจะแปลกๆไม่น่าอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบคิดๆก็เราก็เลยได้เป็นชื่อ NAE มา NAE มันมาจาก N มาจากณัฐพรตัว N มันณัฐพรขึ้นต้นด้วยตัว N ใช่ไหมเป็นชื่อจริงของเกดเองณัฐพรเกดก็เลยเอาตัว N มาส่วนตัว A มาจากตัวแรกของนามสกุลเกดตัว A แล้วก็ตัว E เป็นตัวสุดท้ายของนามสกุลเกดก็คือมาจากชื่อนามสกุลของเกดเองเป็น NAE เป็นเน่รวมกันเป็นเกดเน่แล้วก็ใช้ชื่อนี้มาตลอดแบบไม่ได้คิดอะไรแล้วก็มีแต่คนเรียกเกดเน่เกดเน่เกดก็ชอบชื่อนี้มากๆเลยเพราะว่าแบบ เหมือนช่วงนี้คนก็ชื่อเกดเยอะเวลาแบบพูดถึงเกดก็จะแบบว่าเกดไหน ไอเราก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงก็ถ้าตอบว่าเกตเน่ไง เกตเน่มันก็จะรู้เลยว่าอ๋อ เกตเน่ ก็อันนี้ค่ะก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมาถึงตอนนี้นะคะอยู่ด้วยกันมาทั้งวันเลยก็ขอให้นอนหลับฝันดีรู้ไหมทำไมถึงบอกว่าขอให้นอนหลับฝันดี เพราะเกดรู้ว่าทุกคนจะดูคลิปนี้ตอนคืนจริงๆก็คือ <laughs> มีคนคอมเมนต์ว่าอ๋อผมดูตอนกลางวันครับ <laughs> คือแบบคลิปนี้มันจะปล่อยตอน 2 ทุ่มไง คลิปนี้จะปล่อยตอนกลางคืน เพราะเราเป็นคนที่มาจากอนาคต เรารู้เราเห็นไปเรื่อยปะก็นี่แหละค่ะเริ่มง่วงแล้วก็เดี๋ยวจะไปอาบน้ำพักผ่อนแล้วนะคะก็ ฝันดีจ้า บ๊ายบายไว้เจอกัน